มีครอบครัวหนึ่ง มีลูกชายคนเดียว ชื่อนายต้อย เขาเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน แต่เขาบ่เคยเอาการเอางานอิหยังเลย นอกจากขอเงินแม่ซื้อเหล้า
แม่ ข้อยขอเงินแหน่ มื้อนี้ข้อยสิไปกินเหล้า
โอ้ย มื้อนี้แม่บ่มีจักบาทลูกเอ๋ย
บ่ได้ เอามาให้หมด เฮ้ย อย่าสิขี้งกหลายเฒ่าปานนั้น
ว่าแม่บ่มี
เอามา
แม่บ่มี
อย่าลีลา ห้วย
เอาก็แม่บ่มีเนาะ
เฮ้ย เอามาเร็วๆ
โอ้ย ลูกเอ้ย แม่มีอยู่ส่ำนี่ล่ะ มีอยู่ 20 บาท
เฮ้ย เอามา
เอาไว้ให้แม่ซื้อข้าวแหน่
ยกขัดขืน
โอ้ย อย่าเฮ็ด โอ้ย โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ตี
โอ้ย ลูกเอ้ย คือเฮ็ดแม่คือคักแท้
เอามา เฮ้ย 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 เอา เอา
โอ้ย สิไปซื้อกับข้าวมื้อแลงนี่ลูกเอ้ย โอ้ย
ไปแล้ว
ลูกหัวแก้วหัวแหวนข่อย
ฮัลโหล เอ้า สรุปแล้วคือนังกันบ่ โอเค
เฮ้ยเพื่อน มึงคือกินแต่เหล้าขาวแท้
เฮ้ย มากินนำแหน่ เอ้า คือทำไม โอ้ โอ้ เย่ โอ้ย แซ่บเว้ย
โอ้ย แซ่บคัก แซ่บคักเพื่อน
เอ้า เฮ้ย แซ่บคันเขียว เอ้า เหล้าหมดแล้วปะนั่น เออ เอา ฟ้าวกินแหน่เร็วๆ เอาเร็วๆ เร็ว ปึ๊บ เอา เหล้าหมด เดี๋ยวเฮาไปซื้อใหม่ให้เอง เอา นั่นล่ะ มือตัวลอยอยู่หั่นละ เอา ข่อยสาดโลดเอาเด้อ ว้าว ว้าว โอ้ มา โอ้ย เอ้า วีว้าว เอา บ่แม่นบ่
หลังจากนั้นรถพยาบาลได้มา เนื่องจากมีชาวบ้านไปแจ้ง
หมอครับ หมอครับ ผมเป็นหยัง สิเป็นหยังหลายบ่ครับ
เออ บ่เป็นหยังหลายดอกครับ เสียใจด้วย แต่ว่าคุณเป็นอัมพาตครับ หมอขอตัวก่อน กูดบาย บักพากปอบมึง
หลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้ไปเยี่ยมบักต้อย โอ้ย ลูกข่อยเป็นหยังแน่ล่ะ
แม่ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมเคยเป็นคนชั่ว ต่อไปผมสิเป็นเด็กดี บ่ขโมยเงินแม่ไปเล่นป๊อกเด้ง บ่ไปกินเหล้าอีก ผมขอโทษครับ